สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้มีข่าวสารอัดแน่นอย่างมาก อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ ช่วงแรกเนี่ยไปคุยในเรื่องของฮาจิเมะโฮโซไกกันหน่อย เป็นกองกลางอดีตทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เคยไปสร้างชื่อเสียงในฟุตบอลยุโรปในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกับสตุตการ์ดแล้วก็ปัจจุบันค้าแข้งอยู่ที่เมืองไทยกับทรูแบงคอกนะครับ เขาได้ออกมาบอกว่า 2 นักเตะวัยรุ่นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างสุภโชค และศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับ ดีพอที่จะไปเล่นเจลีกและดีพอที่จะไปเล่นยุโรปนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยทางฮาจิเมะโฮโซไกนะครับ เขาได้สัมภาษณ์ผ่านทาง Soccer King ซึ่งเป็นสื่อฟุตบอลชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยนักข่าวของ Soccer King เนี่ยเขาก็ได้ยิงคำถามให้กับโฮโซไกเขาบอกว่าตอนที่คุณไปเล่นที่บุรีรัมย์เนี่ยมีนักเตะอายุน้อยของบุรีรัมย์คนไหนบ้าง ที่สามารถลงเล่นในเจลีกเหมือนกับชนาธิปสรงกระสินธ์ ซึ่งโฮโซไกบอกว่าไม่ต้องสงสัยในเรื่องของความสามารถ เขาบอกว่ามีบางคนสามารถเล่นในเจลีกได้แน่นอน แต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเล่นได้ดีและเล่นได้สุดยอดแบบชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ ชื่อแรกที่โฮโซไกเกริ่นมาก็คือชื่อของสุภโชคสารชาตินะครับ โฮโซไกให้ความหมายว่าเขาบอกว่าสุภโชคเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นไทยที่ดีที่สุดในตอนนี้ และเขากำลังพัฒนาและเติบโตไปในทิศทางที่ดีในซีซั่นนี้นะครับ อีกหนึ่งคนคือศุภณัฏฐ์เหมือนตาน้องชายของสุภโชค เขามีความสามารถสูงที่เขาไม่คิดว่าศุภณัฏฐ์จะมีอายุเพียงแค่ 17 ปี มันเป็นเรื่องไม่น่าเหลือเชื่อ หากลองคิดดูตอนคุณอายุ 17 คุณจะมีฝีเท้าดีเท่าศุภณัฏฐ์หรือเปล่า โอ้โห ต้องบอกว่าคำพูดของโฮโซไกเนี่ย ถ้าเกิดทั้งสุภโชคและศุภณัฏฐ์ได้มาเห็นเนี่ย ต้องบอกว่าปลื้มแน่นอนนะครับ และโฮโซไกยังบอกว่าเขาไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะตัดสินใจเลือกสิ่งใดในอนาคต แต่คิดว่าทั้งสองคนนะครับสามารถตั้งเป้าหมายของตัวเองในการค้าแข้งเจลีก ซึ่งไม่เพียงแค่ในเจลีกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในยุโรป ถ้าเขาพัฒนาฟอร์มการเล่นได้ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ โอ้โห คือการที่นักฟุตบอลระดับตำนานของญี่ปุ่นเนี่ยโฮโซไกนะครับ อย่างที่ผมบอกมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ประสบความสำเร็จมากมายในศึกฟุตบอลเจลีก ประสบความสำเร็จกับทีมชาติญี่ปุ่น และก็ประสบความสำเร็จในฟุตบอลยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขามาพูดถึงนักฟุตบอลไทยใน แง่อย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องดีอย่างมากนะครับและแสดงให้เห็นว่าโฮโซไกเนี่ยเขายอมรับในฝีเท้าของทั้งสุภโชคและก็ศุภณัฏฐ์เป็นอย่างมากนะครับก็ติดตามดูแล้วกันว่าทั้งสองคนเนี่ยจะมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งผมมองว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีอย่างมากสุภโชคสารชาติคือตัวหลักของบุรีรัมย์ในตอนนี้ขณะที่ศุภณัฏฐ์ก็พัฒนาฝีเท้าได้ก้าวกระโดดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า2คนนี้ก็เป็นความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทยและเป็นความหวังใหม่ของแฟนบอลไทยที่จะได้เห็นนักเตะไปค้าแข้งในเจลีกคนต่อไปรวมถึงมีโอกาสไปยุโรปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูและรอติดตามว่าพวกเขาจะได้ไปเมื่อไหร่นะครับอันนี้เป็นเรื่องของโฮโซไกแล้วก็สุภโชคแล้วก็ศุภณัฏฐ์นะครับขยับไปเรื่องของชนาธิป สรงกระสินธ์กันหน่อยที่เกมล่าสุดฟอร์มแรงอย่างมากนะครับพาซัปโปโรบุกชนะโยโกฮาม่า FC 2-1 ซึ่งชนาธิปมีส่วนร่วมทั้ง2ประตูนะครับโดยเฉพาะประตูที่2เนี่ยที่ killer pass ให้กับซูซูกิไปยิงอย่างสวยซึ่งล่าสุดนะครับ บรรดาสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับได้ออกมาจัด 11 นักเตะยอดเยี่ยมในศึกเจลีกแมตช์ที่2ซึ่งปรากฏว่าชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ แทบจะติดแทบทุกสื่อเลยที่จัดยอดเยี่ยมโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากโดยเฉพาะทางเจลีกนะครับโดยทางดาซอนเนี่ยเขาก็จัด 11 นักเตะยอดเยี่ยมโดยชนาธิปติดทีมร่วมกับมูซาชิซูซูกินะครับก็เป็นกองหน้าเพื่อนร่วมทีมที่ทั้งคู่กำลังเข้าขากันอย่างมากก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับเพราะว่าฟอร์มดีจริงๆแล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมแทบจะทุกสำนักในญี่ปุ่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็อีกอย่างครับในตอนนี้ชนาธิป สรงกระสินธ์นำเป็นดาวซัลโวเรื่องของแอสซิสต์อยู่ในปัจจุบันนะครับผ่านไป2นัดทำได้3แอสซิสต์ซึ่งนำเป็นอันดับ1นะครับมากกว่าทางคริสเตียโนของคาชิวะเรโซ แล้วก็มากกว่าทางเลนโดเปล่าของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาซึ่งต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับชนาธิปเนี่ยแอสซิสต์มากกว่าพวกบรรดานักเตะบราซิลที่ต้องบอกว่าฝีเท้าดีอย่างมากในญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นรอติดตามว่าเขาจะสามารถทำแอสซิสต์ได้ต่อเนื่องหรือเปล่าซึ่งชนาธิปในฤดูกาลนี้นอกจากตั้งเป้าหมายจะพาซัปโปโรไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกหรือได้แชมป์สักรายการนะครับเขายังตั้งเป้าหมายสำคัญคือ ลงเล่นทุกนัด ถึงแม้จะยิงประตูไม่ได้แต่ต้องมีแอสซิสต์ทุกนัดโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่ท้าทายสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์จริงๆเพราะฉะนั้นติดตามดูแมตช์ต่อไปนะครับไปเยือนคาชิมะแอนเลอร์ซึ่งไม่ใช่งานง่ายแน่นอนแต่ถ้าเขาทำแอสซิสต์ได้อีกนะผมบอกเลยว่าความมั่นใจมาเต็มกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับอย่างที่ทราบว่าโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเฮดโค้ชของเขาเนี่ยชื่นชอบในลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและเขาก็แฮปปี้สุดๆที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะครับล่าสุดโค้ชโอ่งเนี่ยเขาได้เผยถึง ทีมรักของเขาที่คว้าแชมป์และก็พูดถึงจะนำสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยมาปรับใช้เข้ากับ บีจี คำพูดของโค้ชโอ่งน่าสนใจนะครับโค้ชโอ่งบอกว่า ถ้าให้เปรียบสไตล์การเล่น ระหว่างลิเวอร์พูลทีมที่เขารักส่วน บีจี เนี่ยก็เป็นทีมที่เขาคุมเนี่ยเขาบอกว่าสไตล์การเล่นเนี่ยคงจะไม่เหมือนกันเพราะ บีจี ปทุมจะเล่นระบบ 3-4-3 หรือ 3-5-2 ส่วนลิเวอร์พูลก็จะเล่นระบบหลัง 4 ใช่ไหม อย่าง 4-3-3 แต่ก็มีบางอย่างในระบบของลิเวอร์พูลนะครับที่โค้ชโอ่งบอกว่าจะพยายามนำมาปรับใช้กับทีมโดยเฉพาะการเปลี่ยนเกมจากเกมรับเป็นเกมลุกหรือเกมลุกเป็นเกมรับนั่นเป็นสิ่งที่โค้ชโอ่งเนี่ยจะพยายามฝึกและเอามาใช้กับ บีจี ให้ดีที่สุดและโค้ชโอ่งก็บอกว่าเขาเชื่อมั่นอย่างปีนี้แน่นอนที่ได้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ทีมชาติไทยมีประสบการณ์คว้าแชมป์ไทยลีกเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมทำให้ตอนนี้เนี่ยทุกคนในทีมมั่นใจว่า บีจี นะครับดีพอที่จะคว้าแชมป์ใดแชมป์หนึ่งให้ได้ แล้วโค้ชโอ่งก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเขาก็ยังตอบไม่ได้ว่า บีจี ปทุมเนี่ยจะคว้าแชมป์ลีกได้เมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆนะครับไม่ต้องรอนานถึง30 ปีเหมือนลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนโอ้โหแอบมีการมาจิกตัวเองนิดนึงนะครับก็ผมมองว่าน่าติดตามเพราะสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยทุกทีมก็อยากนำมาใช้อยู่แล้วนะครับการเล่น pressing การทำเกมบุกที่มันอันตรายแต่ต้องดูว่าการเอามาใช้เนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ บีจี น่าจับตามองเหมือนกันสำหรับโค้ชโอ่งนะครับตอนนี้ก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นนักเตะตัวหลักๆอยู่กันครบและกระหายที่จะลงสนามเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์ในศึกฟุตบอลไทยลีกและจับตาดูว่าเขาจะเสริมนักเตะ big name ใครอีกหรือเปล่านะครับสำหรับ บีจี ให้รอดูเลยอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้ใน Channel ต้องซุยนะครับขอบคุณทุกการรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมต้องพันไว้กันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ